มาแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะฮะ CoffeeChaCafe นะครับ อันนี้น่าจะเป็นออเดอร์จาก พี่แก๊ป เปิดกล้องมาเจอออเดอร์พี่แก๊ปเลยนะครับ สวัสดีคนดูทั้ง สี่หมื่น ท่านด้วยนะครับ <laughs> ว่าเราไม่ใช่ เราไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ <laughs> นะครับ วันนี้เป็น วันเปิดทำงานปกติแล้วนะครับ หลังจากหยุดตั้งสามวันเลย เสาร์อาทิตย์ จันทร์เนาะ เพราะว่าวันจันทร์ก็จะเป็นวันครู เมื่อวานผมก็ ถ่ายร้านพี่อ้อยนะครับ บรรยากาศวันหยุด แต่ไม่ได้หยุดนะครับ เพราะว่าเห็นบางโรงเรียนมา โรงเรียนครึ่งวัน เรียนเช้าเลิกเที่ยง เสียงดีๆเนาะ แทมเปิลสปริงพี่อ้อยไหม
ค่ะ
ก๊อกก๊อกนะครับ ข้อดีของแทมเปิลสปริงพี่อ้อยบอกว่าจะกดแล้วก็ลง หน้าพร้อมกันนะครับ แบนราบ กลิ่นหอมกาแฟเลย เมื่อวานนี้ผมแซวสีเล็บพี่อ้อยไปว่าสีเล็บพี่อ้อยจืด <laughs> วันนี้พี่อ้อยไปทามาเหรอ ดูสดขึ้นนะครับ ยอมไม่ได้ใช่ไหม
ยอมไม่ได้
มือแม่ค้าทำงานสีเล็บหลุดล่อน วันนี้สีเล็บมาแบบ สีสดเลย อันนี้พี่อ้อยทำกาแฟอะไรครับ หอมมากเลยครับ
ลาเต้เย็น
ลาเต้เย็น
ลาเต้เย็นห้องน้ำ
อ๋อ วันนี้พี่อ้อยก็ยังใช้ ก้านปั่น ใหม่นะครับ เมื่อวานตื่นเต้นมากเลยพี่อ้อยใช้แบบลุยงานจริงด้วยนะครับ
ณตอนนี้ก็ยังจับไม่ชินเลย
<laughs> ไม่ได้
ไม่รู้จะกดนิ้วชี้หรือนิ้วโป้ง
ครับ ไม่ได้มีการทดลองอะไรเลย ลงสนามแข่งจริงเลยนะครับ
ลงสนาม
<laughs> สนุกสนาน ถามว่าวันนี้ ใช้ชินมือหรือยังก็ งื้องักเหมือนเดิมนะครับ
ยังเหมือนเดิมนะคะ
<laughs> แซวแซว วันนี้อากาศหนาวนะครับ เนี่ยผมใส่เสื้อกันหนาวที่แรกว่าจะเป็นเสื้อแขนสั้นมาแต่ไม่ไหวนะครับ ลองลองลองดูแล้ว เย็นแขนนะพี่อ้อย
เย็นเบา
อืม ก็เลยมารอบนี้นะครับ รอบเช้าไม่ไหว
เอาครับเลย
อาบน้ำไม่ทัน
มามารอบที่แบบลูกค้าล่อยหลอ
ใช่
ลูกค้าทำงานไปแล้ว
รอบ รอบถ่ายแบบสบายๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมารอบคนเยอะๆเกะกะหน้าร้านเขา <laughs> ผมอะ
คนน้อยก็เก็บ อย่าอย่า
ถุงเอาเตาะแอแตะดีจัง ใช่ไหมพี่อ้อยวะ ดูเอาเตาะแอแตะดีนะครับ แล้วก็แก้ว จากทางร้านด้วย CoffeeChaCafe อันนี้พี่อ้อยใช้เป็นแบบสติกเกอร์ใช่ไหมครับพี่อ้อย
สิบหกออน
ที่แรกผมนึกว่าสกรีนนะ ดูเผิน
สติ๊กเกอร์สิบหกออน
ๆครับ ถ้าเป็นสกรีนก็จะเป็น แก้วนี้นะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ระยะทางไกลอีกแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเห็นห่อแบบ ถุงน้ำแข็งเป้งๆอย่างเงี้ย <laughs> ระยะไกล แน่ๆ ไปถึงแล้วก็อย่าลืมรินน้ำออกเลยนะครับ ลูกค้า
ต้องรินน้ำออกก่อนนะคะ
<laughs> ใช่
ได้แล้วจ้า
สินอนหลับอยู่บ่
<laughs>
แค่นี้อยากกินซื่อๆมิ่งไปหาหมอเขาให้ฉีดยาแก้แพ้นี่จะได้บุมิ่งอยากนอนสิขายเหล็กก็ได้
อ๋อ ครับ ก็เลยสิลองกาแฟสดเบิ่ง
อ๋อกาแต่ว่าเรื่องที่ว่า จะกินกาแฟธรรมดานี่ก็นอนยาก
<laughs> ลองดูลองกาแฟสดดูนะ
เมื่อกี้สั่งอะไรนะ
ลาเต้
นี่สั่งลาเต้
โอเค มาอยู่ก็จังเว้ากันคือจังบ่กินกาแฟสดนี่
น้องสั่งลาเต้ <laughs>
เลยถาม ตากล้องก็ชวนเหมือนน้องไม่ได้สั่งลาเต้ก็เลยงง
โปรโมทหน่อยนะครับ ช่วงนี้ผมมีคลิป short นะครับ กำลัง กำลังสนุกกับคลิป short นะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวจะทำแบบ สนุกสนานนะครับ ลาเต้ เอาที่ส่งตะกี้แบบแยกถุงไม่ได้เห็นเลยนะ
ใช่ค่ะ
แก้วต่อมาก็ได้เห็นใส่แก้วสวยๆแล้ว อืม ก็สังเกตง่ายๆนะ ลาเต้จะไม่ ใส่ฟองนมนะฮะ แต่รสชาติก็จะ เน้นนมใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
เน้นนม
แต่ลูกค้าบางคนก็ขอใส่
ครับ มีปีโป้โอริโอ เนสวีต้า อันนี้ผมจะชอบหลงแบบไปเรียกว่าเนสกาแฟตลอดเลยนะครับ เอาไว้ปั่นนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น นม เอ้ยไม่ใช่น้ำผลไม้นะครับ เดี๋ยวเราดูพี่อ้อยทำออเดอร์ต่อกันนะครับ โอ้ <laughs> แรงสะใจว่ะพี่อ้อย
ชาเขียวเย็นบุกนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าฝาอะไรนะครับพี่อ้อย
ฝาฮาฟ
ฝาฮาร์
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าฝาฮาฟสามห้าจ้า ครับ ขอบคุณค่ะ
ออเดอร์ต่อไปกันเลย อ๋อ ใช่ของพี่ฟู้ดไหมครับนี่พี่อ้อย
ค่ะ อร่อยมาก
อันนี้คือกาแฟโบราณปั่น
โอเลี้ยงค่ะ
ฮะ
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงปั่น แล้วทำไมสีเขาไม่ดำโอเลี้ยงเย็นนะพี่อ้อย
เวลาโดนความน้ำแข็งมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อผสมน้ำแข็ง
ใช่
โอเลี้ยงยกล้อปั่น อืมกินเหมือนกันครับ
ปิดสองฝากันรั่ว
ซ้อนฝาสองชั้นเลย ตัวไหล
มีความระแวง มีความระแวง
ปั่นยังไงไม่ให้เป็นฟองครับ
ปกติของแบบนี้ก็ไม่เป็นฟองอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นกาถ้าเป็นเนสกาแฟค่ะ ถ้าจะปั่นแนะนำให้ใช้น้ำร้อนน้อยลงนะคะ ให้ลดน้ำร้อน สมมุติว่าเราใช้เย็นอยู่ที่สี่ออนซ์เราก็ลดให้เหลือ เจ็ดสิบห้าหรือหนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นกาแฟไม่ไม่รู้ทำไมถ้าเป็นเนสกาแฟถ้าน้ำเยอะ มันจะทำให้เป็นฟอง
ครับ
มันจะปั่นยากกว่าเมนูอื่นหน่อยนึง
ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเนสกาแฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องลดส่วนผสมของน้ำลง สมมติว่าถ้าเราใส่น้ำร้อนสี่ออนซ์ เราก็ลดเหลือเจ็ดสิบห้าหรือหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะในการชงส่วนผสมที่จะเอาใช้ปั่น ลิ้นพันกันชอชงชอช้างลิ้นพันกันอีกแล้ว ในกาแฟจะคุม
ปั่นยาก
คุมการปั่นยาก
คุมฟองยากครับ เห็นไหมมารอบนี้ก็จะ ได้ดูเมนูพี่อ้อยสบายสบายนะครับ
เรื่อยๆค่อยเป็น
อันนี้มีที่ไปที่มานะครับออเดอร์ต่อไป จากพี่ฟู้ดแพนด้า อร่อยใช่ไหมล่ะ <laughs> พี่อ้อยไม่ได้ราดซอสข้างๆเพราะว่าซอสหมด แต่ใส่เป็นไซรั่มแทน
ไซรัป
ไซรัปแทน
อย่าเพิ่งพูด
<laughs> ขอบคุณลูกค้าพี่อ้อยเลยนะครับ อันนี้คือลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำใช่ไหม วันนี้จะได้แบบแก้วที่สวยกว่าเดิมนะครับ พี่อ้อยซื้อมาหรือยังล่ะ
เรียบร้อย
พี่ หรือว่ายังไม่ซื้อผมก็พูดไปก่อนแท้
แทมแทม
<laughs> ซอสซอส
โผล่มาแบบอ๋อยังไม่มี หาเลยได้หา
ครับ ตัวนี้ก็มีแบบหลายแบรนด์หลายยี่ห้อให้เลือกใช้นะ
ค่ะ
พี่อ้อย พวกอ่าท็อปปิ้งสตรอเบอรี่ท็อปปิ้งคาราเมลอะไรประมาณนี้นะ butter cheese อะไรประมาณนี้นะฮะ ใช้แบบอันไหนที่แม่ค้า
อันนี้เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะคะตัวนี้
แล้วครับ
ยี่ห้อนี้
อืม
แต่ก่อนปกติจะใช้อันนี้
ครับ
อัน
ยี่ห้อนี้เห็นพี่อ้อยใช้มานานนะ
อันนี้จะสีเข้มกว่าอันนี้จะรู้สึกจะสีอ่อนกว่า
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าตรงนี้มันจะดีตรงที่มันมีฝาฝาคว่ำเวลาจะหมด
อ๋อคือคว่ำแล้วก็จะ
ใช่ใช่
วางตรงนี้เลย
ใช่เวลามันจะหมดเราก็คว่ำ
ข้อดีเขาเนาะ
คว่ำแล้วมันก็จะบีบง่าย
ครับ โอ้โห ใส่ลงไปนี่ใช่ว่าจะ เข้มมากเลยนะครับเนี่ยพอใส่น้ำลงไปสีขาว
อ๋อใส่สีลงไปแล้วก็สวยเนาะ หรือเปล่า
สวยนะพี่อ้อย
สวยใช่ไหมคะได้อยู่เนาะ
ใช่ นมสดคาราเมลเย็น
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม มารอบนี้สังเกตไหมครับเมนู ผลไม้ปั่นยังไม่มาเลย เป็นช่วงอากาศของเขานะครับณเวลานี้ เมื่อวานได้ดูพี่อ้อยทำนมฮอกไกโดสนุกมากเลยนะ
ใช่ไหมคะ น่าอร่อย
พูดไปแล้วผมก็ยังงงอยู่ว่า ประจวบเหมาะพอดีพอดียังวะ หลายคนอยากดูก็ถ่ายแบบรัวๆอะไรนมฮอกไกโด
คนดูคิดถึงนะคะ
ใช่ไม่ได้เห็นพี่อ้อยทำนานใช่ไหมจริงๆพี่อ้อยก็ทำขายอยู่เรื่อยๆนะครับ ผม ผมถ่ายไม่ตรงเวลาเฉย
จะเป็นช่วงที่แบบตากล้องปิดกล้องไปแล้ว
ๆครับ รอบเช้าก็จะเป็นกาแฟอะเนาะสายมาหน่อยก็จะเป็นแบบเก็บตกกาแฟบ้างแล้วก็เมนูนมสดก็เป็นช่วง
ถ้าลงพักส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงอ่า
กลางวันไปเลย
ช่วงเที่ยงกับช่วง ตอนเย็น
ครับเมนูทานเล่นสบายๆนี่ไงเมนูที่พี่อ้อยว่าปั่น
เที่ยงกับตอนเย็น
ปั่นไม่ให้ขึ้นฟองนี่ทำนะทำยากนิดนึงนะครับ พี่อ้อยก็มีเทคนิคดีๆนะครับ
เอาไปเอามาในกาแฟมีคนบอกยากเย็นก็ยากตรงที่แบบทำยังไงไม่ให้เปรี้ยว
<laughs> ครับ
ปั่นก็ยากตรงที่ทำยังไงไม่ให้เป็นฟอง
อ๋อ
แต่อร่อย ยากหน่อยแต่อร่อยแน่
ครับ คือต้องลดปริมาณ
น้ำร้อน
น้ำร้อน เพราะว่าถ้าใส่น้ำเยอะก็จะมีอากาศนะครับเวลาปั่นก็จะทำให้เป็นฟองเพราะว่าน้ำมันมีส่วนผสมของ เอช ทู โอ นะฮะ จริงนะ
วิทยาศาสตร์ต้องมา
ก็มา <laughs> เพราะถ้าใส่น้ำร้อนเยอะเวลาไปปั่นแล้วก็จะเป็นฟองนะลดปริมาณน้ำร้อนลง แต่ส่วนผสมก็เป็นแบบสูตรปั่นปกติ แล้วก็น้ำแข็งใส่เพิ่มไหมพี่อ้อย
อืม ใส่พอดีค่ะใส่พอดีเหมือนเราปั่นปกติ
อ๋อใส่ ใส่ อ๋อใส่พอดี
เพราะว่าเราลดส่วนผสมของน้ำลงแล้ว
ครับ
น้ำแข็งเราก็ใส่พอดีไปเลย
อันนี้ที่ผมถามบ่อยเพราะว่า รอบแรกผมฟังไม่เข้าใจนะครับทุกคน <laughs> พอพี่อ้อยพูดแบบ น้ำแบบสองร้อย มล ต้องนู่นนี่นั่นโอ้โห ฟังไม่ ไม่เข้าใจเท่าไหร่เราก็ทำไม่เป็นด้วยนะครับ
สติสตางค์ไม่ค่อยอยู่กับตัวเลย
<laughs> พี่อ้อยมาสับแบบ ชงน้ำเลยเนาะ ผมก็ไม่ ไม่ค่อยเข้าใจจริงๆนะ
สองร้อย
ตอนนี้คนดูก็คงจะขำอยู่นะครับตอนนี้
อันนี้ลาเต้นะคะ
หืม ลาเต้อีกแล้วเหรอครับพี่อ้อย
ลาเต้
ลาเต้รัวๆเลยนะครับ
วันนี้ลาเต้ออกเองนะ
อันนี้เป็นเนสกาแฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ปาดอะไรคะปาดหิมะดำหรือว่าปาดออเดอร์
ปาดปาดอันนี้ไหมพี่อ้อยปาดแก้วโดด
อ๋อ
<laughs>
โอเค
ประโยชน์ของเขาจะช่วยให้
เป็นการชั่งปริมาณกาแฟค่ะที่เราจะใช้ทำกาแฟ
ช่าง ใช่ครับ อืม
จะได้คงที่
รสชาติเพี้ยนยากเลยใช่ไหมเนี่ยพี่อ้อย
ค่ะ
ก็จะ นิ่งเสมอกัน
ก็จะ นิ่งขึ้น
ครับ เดี๋ยวพี่อ้อยดูใกล้ๆนะครับกาแฟสด
ใช่ค่ะ
ครีมมานี่ น่ากินมากเลย
แต่ก่อนนี้จะแบบไหลเร็วเอยไหลช้าเอย
ครับ อ๋อก็คือเขาจะช่วยแบบกาแฟไหลสม่ำเสมอด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่า
อืมแต่ละแก้วเนาะ
ปริมาณที่เราใช้มันก็สม่ำเสมอ
ครับ ไม่น่าล่ะลูกค้าชอบ ดื่มกาแฟสดกันนะครับ ผมว่าอย่างหนึ่งเลยก็คือ เรื่องกลิ่นนี่แหละ หอมดี
กาแฟสดนี่จะยากตรงรายละเอียดนะคะรายละเอียดยิบย่อยนี่คือเยอะมาก
ครับ แค่ได้กลิ่นก็หายง่วงนะผมเนี่ย พี่อ้อยทำชาเขียวของสูตรต้นตำรับ พี่อ้อยอีกแล้ว
สูตรสูตรต้นตำรับร้านนะคะ
<laughs> สูตรต้นตำรับร้าน
ไม่ใช่สูตรต้นตำรับชาเขียวนะคะเป็นสูตรต้นตำรับร้านเอง ต้นตำรับยังไงต้นตำรับคือ
พี่อ้อย
ทำตั้งแต่แรกที่เปิดร้านค่ะ
<laughs> ครับ สูตรต้ม
ชุด
สูตรต้มใส่ กา กาพักชา
อ๋อ
อืม ก็มีหลายแบบหลายขั้นตอนเนาะ
ใช่
กว่าจะได้แบบชาเขียวมาแต่ละแก้วนี่ก็ มีหลายวิธีในการทำด้วย
ระวังชนนะ หวาดเสียวมาก หวาดเสียวตากล้องชนแก้วมาก
ใช่ ผมก็แป๊บๆอยู่ตะกี้ กลัวทำไอ้เนี่ยลาเต้พี่อ้อยไง
ตากล้องก็บอก โอ้โอ้โอ้ลืมเหมือนกันใช่ไหมหันไปเมื่อกี้อีกนิดเดียว
ครับ แก้วโดสนี้ก็มีน้ำหนักด้วยนะครับ เวลาชั่งนี่ก็จะต้องต้องเพิ่มน้ำหนักไปอีกอะทดทดเพิ่มจากกาแฟที่บดลงไปอีกด้วยนะครับ อย่าไปคิดรวมกันนะครับ กับ กับแก้วโดส
พี่ออยก็จะใช้วิธีชั่งแก้ว
ครับ ชั่งแก้วก่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับอืมพี่อ้อยเริ่มใช้แบบ ใช้เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับสำหรับการปั่นตัวใหม่
ณตอนนี้ต้องทำไปทีละแก้ว
เพราะว่า
เราต้องรีบปิดฝา
อ๋อ
คือเราจะทำเรียงตั้งตั้งเรียงไม่ได้ในตอนนี้อืม
ปิดฝาให้ไหมแบบนี้อืม
คมลงนิด
ครับ
ฝาแข็งมากให้เขาเซ็ตตัวขึ้นมาเลย
ครับ ถ้าลูกค้าวงเล็บมาพร้อมดื่มแบบนี้แปลว่ายังไงพี่อ้อยเสียบหลอดให้เลยเหรอ
ไม่ได้แยกน้ำ
อ๋อไม่ได้แยกน้ำ
ใช่
นึกว่าเสียบหลอดให้ลูกค้าเลย <laughs> พร้อมดื่ม
ไม่ได้แยกน้ำ
ครับ
ย่อยกินประจำ
โอ้แก้วนี้พิเศษอันนี้ด้วย
ฟูดเยลลี่
ว้าวครับ
ห้ามสั่ง
ผม <laughs> กำลังจะบอกว่าพี่อ้อยเอาแบบนี้ให้หน่อยสักแก้ว <laughs> ผมแพ้มากเลยนะครับเมนูสีหวานๆแบบเนี้ยอยากกิน
แจ้งไว้ก่อนเลยนะคะห้ามสั่ง
ขอบคุณครับ